ปัญหาเศรษฐกิจโลกจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนาน ซึ่งผมรู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เงินเยียวยากันไปตลอด ที่จะให้เงินเยียวยากันไปตลอด ที่จะให้เงินเยียวยากันไปตลอด
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย งานที่หนึ่ง เราต้องเยียวยาความเจ็บปวดที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่ต่อไปอีก โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี และประชาชนในภาคส่วนต่างๆ ที่ต้องตกงานในช่วงที่ผ่านมา งานที่สอง เราต้องแก้ปัญหาต่างๆ ในแนวทางที่จะช่วยประเทศอย่างยั่งยืน ไทยต้องตระหนักอยู่เสมอว่าปัญหาเศรษฐกิจโลกจะยังคงอยู่ต่อไปอีกนาน ซึ่งผมรู้ดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้เงินเยียวยากันไปตลอด ดังนั้นเราต้องเริ่มโครงการที่จริงจัง ทำให้ได้ที่จะช่วยแก้ปัญหาปัจจุบัน นอกจากนั้นต้องเตรียมการที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจให้ได้อย่างยั่งยืน เมื่อโลกกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เราต้องทำโครงการที่ถูกต้องตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ และเราจะต้องใช้เงินที่มีอยู่อย่างเหมาะสม และให้ความช่วยเหลือไปถึงคนที่ต้องการจริงๆ โดยใช้กลไกโครงสร้างคณะกรรมการ และศูนย์บริหารสถานการณ์ที่มีการทำงานบูรณาการกันในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ งานที่สาม เราต้องสร้างแรงจูงใจให้ธุรกิจต่างๆ ยังคงจ้างงานลูกจ้างของเขาต่อไป และให้ธุรกิจต่างๆ ใช้ช่วงเวลานี้พลิกองค์กรของตัวเอง ให้กลายเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพ และสามารถแข่งขันได้ดียิ่งขึ้น งานที่สี่ เราต้องมีแผนเรื่องการจ้างงานคนรุ่นใหม่ นักศึกษาจบใหม่จำนวนมากกำลังเข้าสู่ตลาดแรงงาน พวกเขาจำเป็นต้องมีงานทำ งานที่ห้า คือการทำงานต่างๆเหล่านี้จะต้องทำด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใส และรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคนในสังคม ที่มีบทบาทหน้าที่ที่จะช่วยกันนำพาประเทศก้าวผ่านความท้าทายนี้ไปได้ การแต่งตั้งบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุด โดยไม่ได้มองว่าอยู่ในการเมืองหรือไม่ ให้เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เป็นส่วนหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติ และตอนนี้ผมกำลังเดินหน้าดึงผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ที่อยู่ในภาคส่วนอื่นๆของสังคม ให้มาช่วยกันคิดและขับเคลื่อนประเทศด้วย ในช่วงเดือนนี้และเดือนหน้า ผมจะเริ่มทำเวิร์กช็อปกับภาคส่วนต่างๆ ที่จะเข้ามานำเสนอวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนภาคส่วนของเขา นำเสนอมุมมองเกี่ยวกับโอกาสที่เขามองเห็น และมุมมองเกี่ยวกับบทบาทของรัฐบาล ในการสนับสนุนภาคส่วนนั้นๆให้เดินหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นโดยผมจะเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอของทุกภาคส่วนด้วยตัวเอง สิ่งที่ผมต้องการสำหรับประเทศไทยก็คือเมื่อถึงเวลาที่วิกฤตโควิดเริ่มหายไปประเทศไทยของเรา จะไปอยู่ในจุดที่จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งได้อย่างรวดเร็วสร้างโอกาสการจ้างงานมหาศาล และทำให้ประเทศไทยอยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ บทบาทของผมก็คือผมต้องการเข้าใจประเด็นต่างๆด้วยตัวเองเพื่อสั่งการให้ภาครัฐให้การสนับสนุนภาคส่วนต่างๆได้อย่างเหมาะสม และให้ภาครัฐช่วยกำจัดอุปสรรคที่ดึงรั้งภาคส่วนต่างๆเอาไว้ การร่วมแรงร่วมใจการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเรา จับมือหารือกันอย่างสร้างสรรค์วางแผนและลงมือทำนี่คือหนทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาที่ถ่วงประเทศไทยเอาไว้มาอย่างยาวนาน การแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางการเมืองซึ่งกีดขวางการร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยในการแก้ปัญหาต่างๆเป็นสิ่งที่ควรจะมีอยู่แค่ในอดีตเราต้องหยุดพูดคำว่าพวกเขา หรือพวกเรา คนที่พูดว่าฉันไม่ฟังเขาเพราะเขามีความเชื่อต่างกันกับฉันหรือฉันจะไม่ไปเจอเขาเพราะเขามีความเชื่อมั่นอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนที่ยังติดอยู่ในโลกการเมืองของเมื่อวานเป็นยุคที่ผ่านไปแล้วแนวคิดแบบพวกเขาพวกเราไม่ควรจะมีที่ยืนอีกต่อไป ในโลกปัจจุบันเราควรจะมีแต่คำว่าคนไทยด้วยกัน เราต้องมองไปอนาคตข้างหน้าอนาคตที่จะเป็นยุคสมัยของคนที่ปัจจุบันนี้มีอายุสิบห้าปียี่สิบปีหรือสามสิบปี สิ่งสำคัญของทุกวันนี้ก็คือความยุติธรรมในสังคมความเสมอภาคภายใต้กฎหมายเดียวกันความเท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาส ที่จะทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นได้และโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของตัวเอง โดยไม่เกี่ยวกับนามสกุลฐานะทางการเงินของครอบครัวหรืออายุเราต้องเชื่อว่าคนทุกคนเกิดมามีแต่ความดีอยู่ในตัวซึ่งผมเองก็เชื่อแบบนั้นเช่นเดียวกัน โลกยุคใหม่ต้องการให้พวกเราเรียนรู้ ที่ทำงานด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวเป็นทีมเดียวกัน แม้ว่าเราอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันเราต้องร่วมกัน ให้คำนิยามการเมืองแบบใหม่และทำลายการเมืองแบบเดิมที่มีการแบ่งแยก นี่คือสิ่งที่ควรอยู่ในความคิดของพวกเราและนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ในความคิดของผม และนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าลึกๆแล้ว ก็อยู่ในความคิดของคนไทยทุกคน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องแบ่งปันความคิดซึ่งกันและกันได้และเราต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงมุมมองและสิ่งที่ตัวเองคิดออกมาเพื่อช่วยประเทศ เมื่อตอนที่ผมไปพบกับสื่อในช่วงเดือนที่ผ่านมานั่นก็คือสิ่งที่ผมได้เห็นว่าสื่อก็ทำผมอยากจะขอชื่นชมสื่อทุกคนด้วยความเคารพ สำหรับการสละเวลาพบผมนำเสนอความคิดและคำแนะนำเพื่ออนาคตของประเทศทุกสื่อได้มีการเตรียมข้อมูลและการนำเสนอที่ใช้ความรู้และประสบการณ์คิดมาเป็นอย่างดี และเป็นคำแนะนำที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงโดยไม่สนใจว่าใครจะมีฝากฝั่งทางการเมืองแบบไหน และที่สำคัญข้อเสนอที่สื่อได้นำเสนอผม ไม่ใช่เพราะอยากจะช่วยผม หรืออยากจะช่วยรัฐบาล แต่ทุกสื่อได้คำแนะนำกับผม เพราะต้องการช่วยประเทศและเพื่อนร่วมชาติ ผมสัมผัสได้ว่าคำแนะนำของสื่อออกมาจากหัวใจที่มีความเป็นห่วงประเทศ และเป็นหัวใจที่มีความรักต่อคนอีกกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน ที่เรียกแผ่นดินนี้ว่าประเทศของเรา นี่คือจิตวิญญาณที่จะทำให้ประเทศของเรายิ่งใหญ่ และทำให้เราอยู่บนเส้นทางที่จะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นได้ ไม่ใช่จิตวิญญาณแบบที่จะนำไปสู่การลุกขึ้นมาตะโกนด่าทอ หรือต่อสู้กัน เส้นทางของคนที่พูดว่าฉันไม่ฟังเขา เพราะเขาไม่เห็นด้วยกับฉัน เป็นเส้นทางที่จะพาประเทศไปสู่ความมืดมน จิตวิญญาณของความเป็นไทยจะพูดว่าแม้เราจะมีความคิดเห็นที่แตกต่าง แต่เราให้โอกาส เราต้องฟังและประนีประนอมกัน และเราต้องลงมือทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ตอนนี้เราต้องมุ่งความสนใจของเราไปที่ความอยู่รอดของปากท้องของคนหลายสิบล้านคน เราต้องทำงานร่วมกัน ช่วยกันดันเศรษฐกิจให้พลิกฟื้นขึ้นมาเป็นอันดับแรก แล้วหลังจากนั้นเราค่อยจัดการแก้ไขปัญหาในประเด็นอื่นๆด้วยกันต่อไป ดังนั้นเพื่อแสดงให้เห็นว่า เรากำลังทำตามที่พูดว่ารวมไทยสร้างชาติ วันนี้ผมได้ให้คำแนะนำกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่ ให้ท่านเชิญมันสมองชั้นยอดของประเทศเข้ามาพบกัน เพื่อพูดคุยมุมมองความคิดของแต่ละท่าน ในการบริหารจัดการสถานการณ์เศรษฐกิจที่ประเทศของเรากำลังเผชิญอยู่ โดยท่านต่างๆที่จะเชิญเข้ามานั้น ควรจะเป็นคนที่เคยอยู่ในรัฐบาลอื่น หรือเป็นคนที่อาจจะมีแนวทางทางการเมืองที่แตกต่างกันด้วยนะครับ นี่คือแนวทางที่ผมได้มอบให้คณะรัฐมนตรีใหม่ของผม คณะรัฐมนตรีที่ต้องรวมไทยสร้างชาติ ซึ่งวันนี้ผมขอพูดต่อหน้าประชาชนคนไทยทุกคนว่ากรุณาปฏิเสธความเกลียดชัง และการแบ่งแยกทางการเมือง ขอให้ปฏิเสธการเมืองแบบเก่า ที่แพร่กระจายเชื้อโรคของความแตกแยกระหว่างความเชื่อที่แตกต่าง คนรุ่นใหม่ คนรุ่นเก่า คนรวย คนจน หรือความแตกต่างอะไรก็ตาม ที่ถูกใส่เข้ามาในสังคมของเรา อนาคตเป็นของคนรุ่นใหม่ และอนาคตก็อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ ให้คนรุ่นใหม่แสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่าเขามีพลังที่เดินหน้าประเทศไปในเส้นทางที่จะร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนทุกฝ่าย ก้าวข้ามความคิดเห็นความขัดแย้งความแตกต่างกันบ้าง เพื่อช่วยแก้ปัญหาปากท้องในปัจจุบัน และก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น เราต้องอยู่เหนือการโต้เถียงกัน และเราต้องอยู่เหนือการเมือง เรามีสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญอย่างมากรออยู่ตรงหน้า นั่นคือความอยู่รอดในการหาเลี้ยงชีวิตของคนนับล้านล้านที่กำลังเดือดร้อนจากหายนะของโควิด เราลดปัญหาของเราไปได้ด้วยการไม่ปล่อยให้เกิดการล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่ตอนนี้เราต้องมุ่งไปที่ความอยู่รอดของปากท้อง เพราะเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก และเลวร้ายไปทั่วโลก แต่พวกเราต้องมีความหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเราได้เห็นว่าการร่วมแรงร่วมใจกัน ลงมือทำงานด้วยกัน ได้ช่วยพวกเราให้กลายเป็นหนึ่งในประเทศ ที่จัดการกับโควิดได้ดีที่สุดในโลก และไม่มีการล้มตายของผู้คน ผมเชื่อว่าเราก็สามารถจะทำแบบเดียวกันนั้นได้ กับการจัดการวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งหนทางเดียวก็คือการจับมือกัน และทำงานด้วยกัน เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศของเรา เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อลูกหลานของเรา นั่นคือภารกิจที่สำคัญที่สุดของเราในตอนนี้ ขอบคุณครับ